มานะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องชาล็อตสล็อตนะทุกคน มา ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ มาวันนี้ก็จะมาเริ่มที่เบาๆกันก่อนนะ เออ เริ่มต้นที่เบสยี่สิบนะทุกคน ปะ มาลุ้นกันนะ วันนี้จะปังหรือเปล่า นะจ๊ะ เริ่มต้นเกมมาก็เอาเลยนะ คูณสิบไปเลยนะ อุ้ยทุกคน ได้อยู่นะน่ะ ทำเป็นเล่นไป มานะ มานะ นั่นนั่นนั่น อุ้ยทุกคน คูณสิบห้าแล้วแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรก่อน เริ่มต้นเกมมาก็จัดหนักเลยเหรอ ปังไม่ไหวจ้า หุยคูณยี่สิบแล้วทุกคน โหดไปไหนก่อน หุยทุกคน อย่าล้อเล่นนะ อะไรจะขนาดนั้นวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ แทบจะลมจับทุกคน คูณยี่สิบห้าไปเลยสิคะ หุยทุกคน สุดยอดทุกคน ปังไม่ไหวจ้า เริ่มต้นเกมมาก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะ ไม่ทันได้ตั้งตัว อันนี้ก็คือ เริ่มเกมมาก็จัดหนักเลยนะทุกคน เออ วันนี้ถือว่ามือขึ้นนะ มือขึ้นนะ อันนี้คือเบสยี่สิบนะทุกคน เออ อะไรก่อน เริ่มต้นเกมมาก็จัดหนักเลย มา มาปรับฐานกันนิดนึง เริ่มที่เบสหกสิบนะทุกคน ตอนนี้ทุนมาแล้วไง ทุนมาละ เออ เออ ไม่ได้มีเทคนิคหรือวิธีการอะไรเลยนะ เริ่มเกมมาหมุนปุ๊บก็จัดหนักเลยจ้ะ ดูสิว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ ไปต่อไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน มาแล้วนะ มาแล้วนะ อะไรก่อน <gasps> ทุกคน เราเรียบจับ อะไรก่อน เฮ้ยทุกคน ปังไม่ไหวฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ เฮ้ยแทบกั้นหายใจอ่ะ รอบสองนี่ทำเป็นจุกๆไปเลยนะ เออ ถือว่าวันเนี้ย มา จัดดักอยู่นะ ก้อนโตเลย ถือว่าแตกนะทุกคน มาจำได้ไหม free spin ไปเลยสิคะ ไป วันนี้ถือว่า เขาแตกจริงอะไรจริงนะ มันก็แล้วแต่วันนะทุกคน มันก็มีจังหวะด้วยแหละ มันอาจจะเป็นเพราะ จังหวะเกมหรืออะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ มันก็มีได้บ้างเสียบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติอะทุกคน ถ้าจะให้ได้ตลอดอะ ก็คงยากนะ เออ แต่วันนี้มากับดวงจ้า ปังไม่ไหวจริงๆ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะ วันนี้ ก็เหนือความคาดหมายนิดนึง ก็ไม่คิดว่าจะเริ่มต้นมาแล้วมันจะพัวพะอะไรขนาดนั้นนะ เออ ไป ต่อเลยจ้า แตกจริงอะไรจริงนะ ไม่จกตานะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วทุกคน คูณสิบห้าไปเลยสิคะ ป๊าด คือรู้สึกว่าไอ้เวลามัน เนี่ย ต่อเนื่องพัวพัวพัวเนี่ย เออ สามสิบไปเลยจีแม่เอ้ย อะไรก่อน คูณสามสิบนี่คือโหดมากนะทุกคน หุย ลมแทบจับอ่ะทุกคน ปังจริงๆ ตบมือรัวๆเลยจ้า เออ วันนี้เขาให้เราจริงๆนะ ที่เราเล่นอยู่นี่นะทุกคน ก็คือจะเป็นของเว็บ one ufabet นะทุกคน เออ เออ ส่วนเกมที่เราเล่นเนี่ย ก็คือจะเป็นหมวดของเกมสล็อตนะจ๊ะ เออโหยทุกคน แทบจะกั้นหายใจอ่ะ คือดีใจจนเสียงหายทุกคน เออ แล้วก็ฝากชื่อช่องกันอีกสักรอบนะจ๊ะ ก็คือชื่อช่องก็คือชาล็อตสล็อตนะทุกคน ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องเยอะๆนะจ๊ะ วันนี้ก็คือเป็นการมาแนะนำเกมเล่นแก้แก้เหงาอะทุกคน ก็ไม่เสียหายนะ มีน้อยลงน้อยมีมากลงมากนะทุกคน วันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูได้กดติดตามให้ช่องกันด้วยนะคะ เว็บ one ufabet นะทุกคน อยู่ใต้คอมเมนต์เลยจ้าลิงก์นะจ๊ะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละ บ๊ายบาย